วิธีการเปลี่ยนค่า APN ของตัว hytera P30 กรณีที่เราซื้อ hytera P30 แล้วได้ซิม True นะครับที่เป็นซิมแถมนะครับ ให้เราเปลี่ยนค่า APN นะครับจาก APN ของ True ทั่วไปมาเป็น trueiot จะทำให้เรานั้นรับสัญญาณได้ดีขึ้น วิธีการทำให้เรากดเมนู 1 ครั้งด้านซ้ายนะครับ แล้วเลือกคำว่า System Setting แล้วกดโอเค 1 ครั้งนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราเลือกคำว่า Mobile Data ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคอีก 1 ครั้ง หลังจากนั้นให้เราลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเห็นคำว่า APN ให้เรากดโอเคอีก 1 ครั้ง ซึ่งค่า default มันจะเป็น True Internet ให้เราเปลี่ยนเป็น trueiot กรณีที่เราใช้ซิมฟรีนะครับ ที่เป็นซิมแถมฟรีมา แต่ถ้าเป็นซิมทัวร์ทั่วไปให้เราใช้ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่า trueiot แล้วกดโอเคอีก 1 ครั้งนะครับ APN เราต้องการจะเปลี่ยน แล้วเลือกลงมาข้างล่าง จะเจอคำว่า prefer APN นะครับ ให้เรากด on นะครับ กดโอเคตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายอีก 1 ครั้ง แล้วกดโอเคยืนยันนะครับ นี่ก็คือวิธีการเปลี่ยน APN ถ้าเรามาดู APN นะครับ จะถูกเปลี่ยนจาก True Internet มาเป็น trueiot เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือวิธีการเปลี่ยน APN ของ hytera P30